โอเค วันนี้เราก็มาอยู่ในเกมสัตว์ลูกผสมนั่นเอง หรือสัตว์ hybrid อยู่ใช่ไหมโอเค นี่คือสัตว์ลูกผสมเราจะมาเล่นกันเลยเล่น ไม่รู้ ไอ ดี ของเราจะยังอยู่หรือเปล่านะ โอเคไม่อยู่แล้ว เราจะเล่นเป็นเราจะให้เขาเลือกพ่อเป็นปลาหมึก เราจะเลือกสัตว์เป็น ทีเร็กเป็นไงเข้ากันไหมโคตรเข้าอ่ะ อืมใครไม่ใครบอกไม่เข้านี่ไปคิดใหม่นะ แรปเตอร์แปดขาโอ้โคตรเท่ยอมรับเลยนะโคตรเท่เห็นไหมบอกเลยว่ามันเป็นสัตว์ที่แบบ ควรมีอยู่ในโลกใบนี้น่าเสียดายไม่น่ามีอ่ะ อืม เนี่ยเห็นไหมแรปเตอร์ตัวนี้ปล่อยไฟฟ้าได้ ตายไปจ้ะ อ่ะกดผิดอ่ะ กดผิดอีกแล้ว เอาชิบ อ่ะขอโทษที กดนี่เน่ ทีเล็กตัวนี้ ไม่กดผิดอีกแล้ว ไม่ใช่กดผิดไวจังเลย มีกล่องไหมนะหาดูของดูสิอ๋อนั่นไงกล่อง รับไอเทมแม่ อ้าวโคตรสวยโคตรเฟี้ยว เอ้ยของกล่องอีกว้าวว้าวของของของเอารับมาให้หมด อะไรเนี่ยไปใจซะ แอทแทกนะ เราต้องอัพหลายหลายอย่างเลยพร้อมๆกันอะไรเนี่ย
สิ่งที่คุณสงสัยเกี่ยวกับอาร์
โอ้ โฆษณา
โอ วี อาร์ โอวี
ตัดได้ไหมเนี่ย
เป็นเกม โมบ้าห้าต่อห้าที่